สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อนี้ขอนำภาพบรรยากาศการแข่งขันเรือยาว สนามเทศบาลนครอุบล ประจำปี 2567 มาฝากให้ทุกท่านได้ชมกันครับ
ไปงานนั้นร่วม
สาวน้ำแดงนั้นมีนามว่าธิดากระดิ่งทอง
ใช่
พบกับน้องน้ำเงิน สาวพิงพัชราโอ้ยเรือดังดีครับสาวพิงพัชราพร มามีสั่งกัน
พัน300ครับต้องไปยังไม่เอาจะบอกไม่ได้ว่าใครว่าใครทำเพื่อเขาเลยโอ้คุณใครมันจะมาสร้างพื้นที่แต่งทำสาวพยายามเพชรราคาราคายังรักบอกรักองค์เป็นผู้ของเราดูออกบอกได้เลยว่าฝั่งอำเภอวารินชำราบเขต พัทรานาคราชนี่คือนางพญาแต่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนขึ้นอยู่กับนางคำพึ่งเลยไม่นางไม่ยอมความนางกระตุ้นไม่ยอมความเลยข้ามได้แล้วข้ามได้แล้ว
เป็นเรือจากบ้านทางออกนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้เรียนแล้วว่า
นี่คือเรือเทพจรนะครับ เป็นเรือจากชุมชนบ้านหนองบ่อ
ใช่และผู้ต่อกรของแนวล่า
อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
นะครับเป็นเรือ
ร่วมทำการแข่งขัน
ภูสว่าง น้องอินเทน
สนาม เทศบาลนครอุบลครับ
จับตาดูจับตา
ไปตีกันขึ้นมาแล้วจ้า ขึ้นมาแล้วจ้าจะหนีได้หรือไม่ได้สาวสวยเมืองวารินรองน้ำแดงเจ้าแม่ตะเคียนแก้วรองน้ำน้ำเงินตอนนี้ต่างคนต่างไปต่างคนต่างที่ต่างคนต่างที่ขยับไปไปปมปมปมทำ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 ผู้ชายโอ้โห มาแล้ว ไล่คนไล่เนี่ย ไล่เสียด ไล่เสียด คู่ขี้สูสี ถอยหลังความเกียร์ ผู้ขวาผู้ขวาลงไปก่อน ตอนนี้ดูตามสายตาท่านผู้ชมผู้เชียร์ ยังดูไม่ออก บอกไม่ได้
เอาเลย ดูไม่ออก บอกไม่ได้ เจ้าแม่ออก เจ้าแม่ตะเคียนแก้วจะยอมความให้
นี่คือภาพบรรยากาศและความสนุกสนาน ความสวยงามของสนามแข่งขันเรือยาว สนามเทศบาลนครอุบลครับ